ในในเรื่องของสายเกมเมอร์ในราคาที่ไม่สูง Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย และ RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ test ทั้งหมด สาม เกม Valorant Frame Rate มาดูกันครับผม สองร้อย บวกบวกแบบนี้ Apex ภาพ ทู เค หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรมแบบนี้เล่นได้ลื่นๆ สบายๆ และ Delta Force ลื่นๆ แบบนี้บอกเลยว่าราคาทั้งคุ้มค่าและเล่นเกมได้ลื่นไหลอ่ะสวัสดีครับผมน้ำหมู D-bug นะครับวันนี้ผมนำเครื่องในราคาคุ้มๆ แต่บอกเลยว่าสเปคเนี่ย ในในเรื่องของสายเกมเมอร์ในราคาที่ไม่สูงนะครับมาคู่นี้ครับผม Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย และ RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ สเปคมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังกันครับผม มาพูดถึงตัวเคสกันก่อนนะครับผมสำหรับเคสในสเปคนี้นะผมเลือกเป็นแบรนด์ Xigmatek นะครับผมรุ่น Alphard M Black อาร์ จี บี นะครับผมไฟที่เห็นอยู่ในเครื่องทั้งหมดนี้นะครับแถมมากับตัวเคสทั้งหมดนะครับพัดลมในเครื่องนี้ แล้วก็ไฟเนี่ยสามารถกดปุ่มปรับที่เคสได้เลยแบบนี้นะครับผมเลือกปรับไฟสีไหนก็ได้นะครับหรือเลือกที่จะปิดก็ได้เช่นกันนะครับก็อยู่ที่ว่าจะปรับสีไหนเข้ากับโทนเคสหรือโทนห้องที่ท่านเลือกไว้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าเคสรุ่นนี้นะครับเป็นขนาดกลางนะจริงๆแล้วไม่ใหญ่มากนะครับและเป็นกระจกสองด้านนะด้านหน้าและด้านข้างแบบนี้นะก็วางโชว์ในรูปแบบของพาโนรามาได้สวยงามสเปคหลักๆนะครับผม ซี พี ยู นะครับเลือกใช้เป็น Ryzen ห้า ห้าห้าศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้ หก core สิบสอง thread นะครับความเร็วสูงสุดที่ สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับจับคู่กับเมนบอร์ดแบบ standard นะตัวนี้ ASUS Prime เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม เค นะครับตัวนี้แรมสองแถวมีช่อง เอ็ม ทู สำหรับใส่ เอส เอส ดี ได้ นะครับบอร์ดพื้นฐานนะครับผมคู่กันแบบนี้ในราคาที่ไม่สูงนะครับถัดมานะครับผมมาดูในส่วนของแรมนะครับแรมในเครื่องนี้ใส่เป็น Kingston นะครับ Fully Beach Black สามสิบสอง จิก ตัวนี้เป็นแรม ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ bus สามพันสองร้อย นะครับรวมถึงการ์ดจอนะครับในเครื่องนี้ เลือกใส่เป็น RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ นะครับแปด จิกนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เกมใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Full เอช ดี หรือ ทู เค เล่นได้สบายนะสำหรับเครื่องนี้แล้วการ์ดจอตัวนี้ด้วย นะถัดมาในส่วนของเอ่อ เอส เอส ดี นะครับ เอ็ม ทู เนี่ยตัวนี้ผมเลือกให้ในสเปคเนี่ยก็คือหนึ่งเทราไบต์ไปเลย จะได้ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการอัปเกรดในอนาคตนะครับหนึ่งเทโหลดเกมเก็บเกมอะไรได้ครบหมดนะครับตัวนี้ read หกพัน เมกะบิต per sec Power Supply ก็เลือกให้เป็น Thermaltake นะครับก็เน้นแบรนด์ให้นะครับตัวนี้ แปดสิบ พัท เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ อนาคตจะอัปเกรดอะไรต่างๆ ก็ยังสามารถทำได้สำหรับ Power ตัวนี้ นะครับและทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย สองหมื่นสี่พันห้าร้อย เท่านั้น คราวนี้เดี๋ยวมาดูการเล่นจริงกันบ้างนะครับสามเกมวันนี้ที่บอกนะครับ Valorant นะครับ Apex Legends แล้วก็ Delta Force เล่นออกมาเป็นยังไงรับชมกันครับผม มาดูเกมแรกกันนะครับ Valorant นะครับในจอ ทู เค นะครับปรับภาพ High ด้านซ้ายบนนะครับจะเป็นค่าทำงานต่างๆของตัวสเปคนะครับ ซี พี ยู วิ่งอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแล้วการ์ดจอประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ frame rate มาดูกันครับผม สองร้อย บวกบวกแบบนี้นะสำหรับ Valorant นะครับ แรมทำงานประมาณ สิบ จิกนะครับ ซี พี ยู วิ่งประมาณ สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ อ่ะ เฟรมแบบนี้ครับผม ใครดูก็ ลองตัดสินใจครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ซื้อได้ไหมสำหรับการเล่นเกมแบบ สองร้อย เอฟ พี เอส บวกของ Valorant ครับ
Rest. Unavoidable.
มาดูที่เกมถัดมานะครับ Apex Legends นะ เกมนี้ แนว เอฟ พี เอส เช่นกันนะครับผม เดี๋ยวปรับค่าจอเป็น ทู เค นะครับ อ่ะ นี่ครับผม frame rate นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่ากว่านะครับสำหรับจอ ทู เค ซี พี ยู วิ่งประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนการ์ดจอทำงานหนักขึ้นนะสำหรับเกมนี้วิ่ง สลับประมาณ เก้าสิบ กว่ากับ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เกมนี้ก็ถือว่ากินสเปคกว่า Valorant นะครับผมถ้าดูจากการ์ดจอ แต่ก็อย่างที่บอกครับผมบนภาพ ทู เค หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรมแบบนี้เล่นได้ลื่นๆ สบายๆนะ ซี พี ยู ทำงาน หกสิบ ความร้อนประมาณ เจ็ดสิบห้า ความร้อนการ์ดจอประมาณ หกสิบ เอฟ พี เอส แบบนี้ นะครับ เป็นอีกหนึ่งเครื่องที่ผมแนะนำแล้วกันนะครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ประกอบกับ D-Bug พร้อม test ให้ดูแบบนี้ครับ มาที่เกมถัดมานะครับผม Delta Force นะ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่กินสเปคกว่า สอง เกมเมื่อสักครู่นะครับผม อ่าจากภาพเมื่อสักครู่ที่เห็นเนาะเราปรับเป็น Full เอช ดี นะครับสำหรับเกมนี้แล้วก็ปรับภาพแบบ Medium ซี พี ยู ทำงานประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนการ์ดจอประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สลับกันไปนะ ส่วน frame rate นะครับประมาณ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย กว่าๆสำหรับแฟนๆ Delta Force ที่หาคอมราคาไม่สูงเล่นนะครับ ก็ดูคลิปนี้ครับผม ตัดสินใจซื้อได้แน่นอนนะครับ ลื่นๆแบบนี้ D-Bug จัดให้ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ครับ เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากดูผล test กันไปนะครับ สรุปสั้นๆเลยนะครับสำหรับเครื่องนี้ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท นะครับผมในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ สาม เกมดังนะครับ Valorant Apex แล้วก็ Delta Force เฟรมอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงสองร้อย เอฟ พี เอส ได้แบบสบายๆนะครับผมและถ้าใครชอบเครื่องแบบนี้ในงบไม่สูงนะครับก็สั่งมาที่ D-Bug Computer ของเราได้นะครับนอกจากเครื่องสวยๆ สเปคดีๆแบบนี้แล้วนะครับเรามีงานบริการหลังการขาย นะครับแปดรายการฟรีทุกหนึ่งปีนะครับดูแลให้ตลอดอายุการใช้งาน รวมถึงงานประกอบเก็บสายนะครับ ก็อันดับหนึ่งของนนทบุรีแล้วกันนะครับ ผมจัดให้เนียนๆแบบนี้ทุกเครื่องนะทุกงบนี่คือ signature ของเราอยู่แล้วนะครับแล้วใครสนใจทักมาได้นะครับ ทุกช่องทางโซเชียลนะครับผม